สวัสดีค่ะ ทุกคนนะ สวัสดีค่ะ คนแรกครับเป็นน้องส้มเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องสมน้ำเลยจ้า สวัสดีคนดูสิบเจ็ดคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยคือมาไว้เทน่ารักจริงๆ แต่เราสวยกว่า ไปตอบแชทเดี๋ยวนี้นะคะ ไปตอบแชทเราเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูสิบหกคนน้ำด้วยจ้า มื้อนี้พี่เตยจะมาแค่สิบนาที เพราะว่าถ้าพี่เตยไล่เกินสิบนาทีเดี๋ยวมันจะอันนั้น มันจะบันทึกบ่ได้หมายว่ามัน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 จะบันทึกบ่ได้จ้าเน็ตมันช้าเนาะสิบนาทีพอเบาๆทำไมพี่เตยไม่ไปไลฟ์ TikTok TikTok พี่เตยถูกแบนจ้า เดี๋ยวรอให้มันเปิดก่อนเดี๋ยวพี่เตยจะไปไลฟ์เนาะโอเคบ่ใน TikTok น่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ พี่เตยกินข้าวกับอิหยังจ้า พี่เตยกินข้าวกับนึ่งไก่นึ่งไก่จ้านึ่งไก่ทำไมแม่ชบาไม่พาพี่เตยไปเรียนที่ญี่ปุ่นด้วยคะ พี่เตยไปไม่ได้หรอกค่ะ พี่เตยไม่มีตังค์ แล้วช่วงมันเป็นช่วงโควิด มันไปได้แต่คนที่เป็นคนในประเทศนั้นค่ะ มันถึงจะเข้าได้เฮ็ดงานเสร็จแล้วติ Yes ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จวิชาอังกฤษแล้วพี่เตยโล่งเลยค่ะ น้องฝนเนาะ พี่เตยโล่งเลย พี่เตยทำเสร็จแล้วพี่เตยแบบโล่งมาก น่าจะทำคลิปตั้งนาน พี่เตยอยู่บ้าน พี่เตยอยู่บ้านตาดสำราญเด้อจ้ะ ตาดสำราญ ตาดสำลง ตาดสำราญนั่นแหละจ้ะ สวัสดีคนเบิ่งแปดคนเด้อจ้า คนดูเก้าคนเองไม่เป็นไรค่ะ พี่เตยไม่ว่าค่ะ เตยน่ะไม่ไม่ไม่ว่าหรอกค่ะ คนดูจะน้อยจะน้อยหรือว่าคนดูจะน้อยจะน้อย ฝน เพื่อนพี่เตยสวยสวยเดะ เห็นมื้อนั้นน่ะ พี่เตยบ่มีหมู่งามเลยล่ะจ้า เอาอีหลี พี่เตยบ่มีหมู่งาม น้องไปเห็นอยู่ไสก่อน เนาะ ฝนตกบ่พี่เตย ตกเบิดมื้อเลยจ้า มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย หาก็หยุดไปนะจ๊ะ พี่เตยก็เลยมาไลฟ์สดนี่ล่ะ พี่เตยลงคลิปกินแหน่จ้า ได้จ้ะ ได้จ้า แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีอาหาร รอก่อนนะจ๊ะ รอก่อน มีผู้บ่าวไปจ้า มีผู้บ่าวไปว่าซั้น มีผู้บ่าวไปว่าซั้น ไม่มีค่ะ หน้าคือแง้นี่ ไผสิมามัก แรงเด้อ เดี๋ยวพี่ของอน ก็สวยอยู่ดอกจ้า แต่ว่าสู้พี่เตยก็บ่ได้จักคนดอก พี่เตยน่ะสวยในคุ้มบ้านตาด จริงๆ พี่เตยขอเว้าความจริงจากใจว่าพี่เตยน่ะสวย สวย สวยมันแบบ สวยงาม สวยเลิศที่สุดแล้วหั้นนะ หยอกหยอกนะอย่าคิดมากจ้า พี่เตยบ่ได้คิดมากจ้าอีหล่า โอ้ไม่อิ เออ พี่เตยเว้าผิด พี่เตยบ่ได้คิดหยังเด้อจ้า พี่เตยมีหมู่คนเดียวนะ แม่นจ้ะ พี่เตยน่ะไม่มีเพื่อนเลย พี่เตยก็มีหมู่อยู่จ้ะ มีหมู่อยู่ แต่ว่ามีหมู่คนเดียวล่ะจ้ะ แต่ว่า แต่เขาน่ะงามบ่สู้พี่เตยดอก แต่หมู่พี่เตยน่ะงามบ่สู้พี่เตยจักคนดอก จริงเปล่า จริง มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แต่ว่าย่างไปนำกันสองคนนี่ล่ะจ้า พี่เตยเด่นสุดแล้วนะ เด่นสุด ย่างไปนี่คือพี่เตยแบบเด่น ขอเฟซพี่เตยแหน่จ้า แป๊บหนึ่งเด้อจ้า พี่เตยหาก่อน เมื่อคืนนี้พี่เตยเขียนแจกอยู่ อยู่ไหนเอ่ย ผู้ใดได้เฟซพี่เตยไปแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์โพสต์พี่เตยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เตยเนาะ ทำคลิปต่อไป มันเกี่ยวกันอยู่บ่นี้บ่เกี่ยวจ้ะ เดี๋ยวพี่เตยขอเขียนก่อน ชื่อพี่เตยเขียนสั้นๆ มันอาจจะเป็นกล้องนั่นเนาะ เดี๋ยวไปกลับกล้องก่อน นี่ค่ะเฟซพี่เตย คิดฮอดแม่ชบาจ้า คิดฮอดคือกันจ้า สวัสดีคุณเมืองสิบคนเมืองสวัสดีจ้า พี่เตอดไลค์ใน TikTok เลย แต่ไม่เป็นไรเรายังมี YouTube อยู่ ทุกคนเดี๋ยวพี่เตย เฮ้ยพี่เตยเบิ่งเด้อเฮ้ยพี่เตยได้ YouTube เพิ่นกับปังอยู่เด้อปังเลิศอยู่เด้อ ป๊อปวันวันยังหวานอยู่กับมา ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งพี่เตยไลฟ์สดปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนี่ พี่เตยขอบคุณจากใจ สวัสดีคุณเมืองซีคุณน้ำเด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่เตยจะไลฟ์แค่สิบนาทีก็พอนะคะ เพราะว่า I like you very much. Do you like me? I we I'll always follow you. I love you. How are you? I did make a ship. I've been what watching for you for a long time. You know? Yes, yes. I I <laughs> ยังฝึกอังกฤษอยู่เด้อปะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจะขอแปล อ๋อ ก็คือ I like you very much ก็คือมักพี่เตยแม่นบ่ก็คือชอบพี่เตยดูคลิปพี่เตยแล้วก็ Do you like me? Yes. Do you like me? Yeah, yeah, yeah. Always follow. เออ Thank you. Thank you very much. <laughs> Follow you in TikTok. Yeah, I thank you. Thank you. Thank you very much. I love you. Me I love you นะ มันผู้ใดนี่ เดี๋ยวไปขอเบิ่งเด้อ Love you. Yes. I yeah yeah พี่เตยบอกอังกฤษบ่เป็น พี่เตยปึก <laughs> สื่อสารบ่รู้เรื่องจริงๆ ภาษาไทยพี่เตยยังบอกบ่ได้อยู่เดะนี่ สวัสดีคุณเมืองหาคนน้องนะจ้า สวัสดีคนดูห้าคนด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะไปแล้วนี่ What? No, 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 no. I forget. Yeah.
<laughs> โอ้เดี๋ยวพี่เตยขอไป เดี๋ยวพี่เตยจะไปฝึกฝึกอังกฤษเพื่อที่จะมาเว้ากับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวพี่เตยไปฝึกอังกฤษ ฝึกภาษาอังกฤษนำนำภาษาอังกฤษนำโอเคพี่เตยพี่เตยจะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย เพื่อมีคนคอมเมนต์มาพี่จะได้อ่านออก เพื่อมีแบบว่าเว้าพื้นมาเพื่อพี่เตยบ่รู้เรื่องจั่งซี้เดี๋ยวเจอ <coughs> สวัสดีคนเบิ่งห้าคนนำจ้าห้าคน สวีดัสสวัสดี สวัสดีจ้า I don't understand what you are saying, baby. No. แต่เดี๋ยวไปเรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะ เรียนออนไลน์ช่วงนี้พี่เลยรู้สึกเบื่อเบื่อมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรทำเนาะ เรียนออนไลน์ก็น่าเบื่อจ้ะ สอบเสร็จแล้วก็บ่ปิดให้เลยจักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้พี่เตยก็จะดีใจอยู่ อันนี้ไม่เลย เดี๋ยวพี่เตยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเกินสิบนาทีเดี๋ยวมันจะบันทึกยาก โอเคบ่ สวัสดี สวัสดีจ้า เดี๋ยวพี่เตยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับหาคนนี้เด้อ ถ้าเกินสิบนาทีแล้วมันจะบันทึกยากนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่เตยพาแซ่บด้วยนะคะ แล้วก็อย่าไปอย่าลืมไปดูที่เป็นคอนเทนต์พี่เตยด้วยนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย I love you three thousand. I love you four. เตย ว่ายังไง ว่ายังไงคะ Looking you baby ไปแล้วนะคะ